จ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า พาไปไฮ่เด้อจ้า พาไปไฮ่ มาแม่เสียมือน้อยนี่ ลุงนิ่ง ลุงนิ่ง เออ ไปบัดนี้ นี่เลยนี่ ไป ยายสิไปหาหยังกับรุ่นยายเลยเด้อ <laughs> พี่น้องให้เบิ่ง
ค่ะ
นี่หลานสาว <laughs> สิมาเก็บบักถั่ว <laughs> อุ้ย นี่มีอยู่ดอก อุ้ย ดกดกอยู่พี่น้อง ดกอยู่ ผู้ใดว่าบ่มีพี่อ้าย
มันหล่น มันหล่น อุ้ย มันเจ็บแค่นั้นมันก็เหี่ยว่า
<laughs> ดึงจนหงายท้อง โอ้ย ดกอยู่ หากบ่มีเวลามา
ตรงแดงแม่
ตรงน้ำ อู้ย สิมาแกะหยัง สิมาเอาบักถั่วไปต้มเด้อจ้าเด้อนี่ อุ้ย เดี๋ยวดูนะ ของเองนั่นแหละพี่อ้าย ยายโตดก็มาเฮ็ดซอยกันเด้อจ้านี่ ก็จะ
จ้า
ยังว่าดกดกอยู่เนาะ โอ้ย ยังว่าบ่มีเวลาพี่อ้ายมัวแต่เกี่ยวข้าว มันเน่าได้ตรง ตรงดีได้นี่ นี่ กำลังพากันคุ้มกันละอือละอะเด้อจ้า มาเด้อแฟนคลับทุกผู้ทุกคนมาเอาในยายเด้อนี่ บักถั่วดินหรือบักถั่วลิสง มางัดทางงัดเบิ่ง พี่อ้ายก็มัวแต่ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็บ่ได้มาเฮ็ดเอา ต้นมันตายหมดเด้อจ้า นี่เลยมาเฮ็ดซอยกันเด้อจ้าเด้อ พี่อ้ายนะ นี่ต้นเตี้ยๆจังซี่มันสิลงหัวบ่ล่ะนี่ มันเจ้านี่ นะ ของตาแขกเราอันนี้ละนะ ติ ใส่รถ โอ้ย ตัวนี้ไถบ่ทันแล้วนี่ ต้องมาโกนอีกเด้อนี่ ทั้งเฒ่า แบกไปติล่ะ
ก็คนถือกล้องตัวแบก
เออ นั่นไป เขียงเป่า หิ้วไปเองหากัน หิ้วไป
เขียงเป่าไป
คือว่า อยากคือว่าเด้ เขียงเป่าก็มีไม่ได้ หิ้วไปเขียงกันนี่เดียว ก็สิมารีวิวเก็บบักถั่วให้เบิ่งเด้อจ้า นี่บักถั่ว พี่อ้ายปลูกไว้ตั้งโดนแล้ว บ่มาเฮ็ดเอาจักเทื่อ ครับ
พี่อ้ายปลูก สรุปคือพี่อ้ายปลูกเหรอ
พี่อ้ายปลูก บ่แม่นพี่อ้ายปูด บ่คุ้มเก็บแต่บักถั่ว เอาไปต้ม ไปต้ม เอามันไปต้ม ซอยกัน ใกล้สิแล้วล่ะเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ นี่
บ่แล้วดอก ไปบ่ได้
มันแล้วบ่ได้ ได้บ่ได้
บ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง
นี่แหละ สามัคคีคือพลัง <laughs> นี่แหละพี่อ้าย ข้อยบ่มีรถ เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ตาทองก็เพราะตาทอง ไปทางไหนก็บ่ได้
ผู้ใดมาบ่ได้ ขี่ย่าง
<laughs> นี่ก็ขี่รถนี่แหล้วเนาะ <laughs> คันบ่มีรถมาก็บ่ได้มาซอย นี่ ดก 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 เห็นบ่ พี่น้อง ทำงานเราต้องช่วยกัน จึงได้ งานจึงได้ แม้นใครละเลยทิ้งปล่อย มัวแต่คอย เฝ้าแต่คอย หลงคอยเลย <laughs> ยายก็สิจบคลิป อย่ามากู้บักถั่ว เออ <laughs> มีถั่วลิสงไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา แต่ยายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
วันนี้เฮ็ดทางเด้อจ้านี่ เฮ็ดทาง จะกลับบ้านแล้ว เฮ็ดทาง โอ้ ได้เต็มหลังรถเลย บักถั่ว <laughs> ถอย ถอย ลูกพี่ถอย นั่น เฮ้อ <laughs> เออ เอา หนึ่ง สอง อู้
ระวังรถเนี่ย
หนึ่ง สอง
นาน นี่พี่น้อง ขนาดบ่มีลมยัง นั่น เออ นั่น ได้ ได้ อู้ เออ นั่น
ดีเด้อพี่เหมียว เดี๋ยวหลุม ถมก่อนบ่
ถมหลุมก่อน ถมหลุมก่อน เอา ถมหลุม ถมหลุม เออ ไปเหยียบหอนมันเจ้าของมุ่นหมด โอ้ย เออ เอื้อนะ เอื้อนะ ไป โอ้ย เหม็นตดรถ <laughs> เออ เอื้อนั่น โอ้ รถคันนี้ บุกอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย เอื้อนั่น เอื้อนั่น ไปได้แล้วแหละพี่อ้าย บ่ต้องไถดอก มา มาไปเฮือนเฮา <laughs> ว่าพี่อ้ายไปเฮือน ไปเฮือน บ่ต้องไถดอก หยุด ปลูกป่าไปอีกละ ตาทองยาง
เข้าเมืองไทย
ไป บัดนี้ยายก็สิกลับเฮือนล่ะ รถ
ครับผม สวัสดีครับ
อุ้ย หญ้างามเนาะ หญ้าพี่สาวยายบ่มีงัว มันมีงัวอะไรมาลักเอาหญ้าพี่สาวไปให้งัวกินเสย เดี๋ยวสิได้หางัวมาเลี้ยงก่อน หญ้าหลายอะโพด
หญ้าตัวนี้เขียวดี
มาฮอดเฮือนแล้ว มาขนลงทีละเท้า มาขนลง เอาหยังก็ เอาไว้เทิงรถนะ คือขนอันนั้นไปละนั่น ฮอดเฮือนแล้ว เออ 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 ไป ถอยไปเลยลูกพี่ เนี่ย คือเปิดตาเดียว โอ้ย คือเปิดตาเดียว อู้เนี่ย คือเปิดข้าง อู้เนี่ย สองข้างแม่ โอ้ย ได้ก็ตาลายเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วฮะ พอแค่นี้จ้า จักคนจักหมาหลายคักพี่น้อง
ทั้งคนทั้งหมาน่ะ
ถงถง ถงถง พุ่นมันหับเพาะ ถงถง โอ้ย อยู่ใต้รถเลย มา มา ถง โอ้ย เห็นบ่พี่น้องนี่งามบ่หมาตัวนี้ อุ้ย เนี่ยเบิ่ง เนี่ยเบิ่ง เบิ่ง สายดาก